สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรากรอกโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินฟรีได้แล้วนะครับใครสนใจในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาในคลิปกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็จะมาแจกในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับในคลิปนี้กันเลยนะครับก็เลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยนะครับด้านขวามือเนี่ยจะมีรูปแอปและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอป XWorld นั่นเองนะครับใครยังไม่มีแอปเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็ได้แนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยหากเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของขั้นตอนการทำรายได้เบื้องต้นกันก่อนนะครับว่าแอปนี้เนี่ยทำรายได้อย่างไรได้บ้างนะในส่วนของเมนูนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีหน้าแรกในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของเมนูด้านบนนะครับซึ่งจะเป็นรายได้ของเรานะครับตรงนี้เนาะตัว ยู เอส ดี ที นะครับจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับที่เราจะใช้ในการถอนเงินไปที่ Truemoney Wallet หรือว่าธนาคารของเรานั่นเองสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยและก็อันที่สองเป็นเหรียญ X นะครับที่เราจะใช้ในการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงฮีโร่นะครับหรือใช้ในการซื้อพลังงานในการขุดเนาะจากนั้นเราก็เอามาขายเป็นค่าเงินของดอลลาร์ก็ได้เหมือนกันนะครับตัว B นะครับจะเป็นคะแนนที่เราได้รับจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนการปันผลการเล่นเกมการทำภารกิจต่างๆแล้วก็เอามาขายนะเพื่อที่จะโอนเงินเข้า Truemoney Wallet หรือว่าธนาคารนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีการรับเงินปันผลนะครับในการเข้าร่วมนะตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะครับโดยการกดเข้าไปที่การเข้าร่วมเงินปันผลงวดนี้เนาะจากนั้นก็พิมพ์ยอดคะแนนลงไปแล้วก็กดยืนยันได้เลยอันนี้นะครับก็เป็นการเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็รอเวลานะครับในการปันผลตรงนี้นะครับถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นจุดด้านล่างซ้ายมือนะให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็กดรับตรงนี้เราจะได้รับเป็นในส่วนของเหรียญ X มาแล้วก็แล้วก็กดรับไปนะแค่นี้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูที่สองเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราสามารถซื้อได้โดยการใช้เหรียญ X อ่าตรงนี้เราก็กดซื้อได้เลยนะครับถ้าเรามีเหรียญดอลลาร์ก็ซื้อได้เลยนะต่อมาด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เลยมีสิทธิ์เหมือนกันในการทำเนาะทุกคนสามารถทำรายได้ตรงนี้ได้ถึงหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งคนนะครับก็กดดูกฎระเบียบของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้ได้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะมีรายได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับกดเชิญชวนตอนนี้ได้เลยแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะอันนี้ก็ทำได้ฟรีนะครับต่อมานะครับตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่นะครับซื้อพลังงานการขุดครั้งแรกคุณได้รับสิบดอลลาร์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมในการแนะนำเชิญชวนเนาะสามารถทำและได้ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนั่นเองนะต่อมานะครับเมนูที่สองด้านขวามือนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจรายวันนะครับภารกิจรายวันเนี่ยทำได้ทุกวันนะครับในการกดรับคะแนนฟรีเนาะภารกิจก็จะมีหัวข้อให้เราดูว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำตรงนี้ทุกวันได้เลยส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ ไอ นะครับที่เราจะใช้ในการขุดนะครับขุดเหรียญจากฮีโร่นะตรงนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนในการขุดไปอยู่นะในการขุดเนี่ยเราจะต้องซื้อในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับสัตว์เลี้ยงวิญญาณนะครับจากนั้นเราก็มาซื้อพลังงานกดเข้ามาที่ตัวสัตว์เลี้ยงเนาะตัวนี้นะครับแล้วก็กดกำลังขุดเนาะแล้วเราก็กดขุดตรงนี้นะครับในการขุดเนี่ยเราจะขุดกี่ตัวก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องทำการซื้อในส่วนของพลังงานในการขุดนะในการขุดเนี่ยเราต้องซื้อทั้งหมด สามร้อย เอ็กซ์ เนาะแล้วก็เอามาซื้อพลังงานตรงนี้ได้เลยการคำนวณนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราขุดไปนะตัวฮีโร่ตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นราคาเหรียญต่อหนึ่งเหรียญนะครับถ้าเราขุดตัวเหรียญนี้นะครับเหรียญฮีโร่ตัวนี้ได้เนี่ยหนึ่งเหรียญนะครับมันก็จะเป็นค่าเงินดอลลาร์ตามนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมขุดได้ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ หกจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์นะครับนี่คือรายได้ที่เราขุดได้เนาะถ้าหากว่าเราต้องการขายเนี่ยแล้วก็กดขายตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นค่าเงินของดอลลาร์นั่นเองนะครับประมาณนี้นะขุดได้เลยทุกตัวนะครับที่มีอยู่ตรงนี้เนาะถ้าหากว่าเรารอราคามันขึ้นก็ได้นะครับค่อยขายก็ได้นะส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปนะครับให้เราทำภารกิจเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้ได้ในการดาวน์โหลดติดตั้งทำภารกิจได้เลยเมนูที่สองก็จะเป็นแอปเหมือนกับหน้าแรกตรงนี้นะเราสามารถกดดูเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยเราสามารถเลือกในการดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้นะในส่วนของการดาวน์โหลดเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เรากดเข้าไปเช็คตัวภารกิจก่อนนะครับว่าภารกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับถ้าหากว่าเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีด้านล่างตรงนี้ให้เราดูเนาะแล้วก็กดเช็คดูนะครับภารกิจมันมีการเติมเงินมีการเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจได้เลยก็มีหลากหลายแอปเนาะให้เราเลือกดูภารกิจก่อนนะครับประมาณนี้เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงของเราสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะได้รับฟรีหนึ่งตัวนะครับตัวด้านล่างนี้จะเป็นการซื้อมาโดยการใช้เหรียญ X หรือว่าเงินดอลลาร์ในการซื้อนะหากเราต้องการรู้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็ให้เรากดตรงนี้เนาะมันจะมีให้เราดูนะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้ในการทำภารกิจนะเราสามารถอัปเกรดนะครับระดับเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้เนาะโดยการกดมาอัปเกรดตัวฟรีของเราได้นะครับในการอัปเกรดนะครับจะต้องซื้อตัวฮีโร่ที่เหมือนกันนะแล้วเราก็จับมันรวมร่างกันแบบนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสามสิบเอ็ด เนาะนะครับแล้วก็ซื้อแบบนี้จับมันรวมร่างแบบนี้นะครับเราก็ทำให้มันเลเวลสูงสุดนะครับ skill ของมันเนี่ยมันสามารถปันผลให้เราได้นะในการปันผลก็อยู่ที่ระดับเลเวลของเราเนาะผมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเหรียญที่มันปันผลให้นะสำหรับตัวที่เราซื้อมาเนี่ยเราอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับแต่วิธีการอัปเกรดเราจะต้องหาในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับเข้ามาอัปเกรดตรงนี้เนาะ อี เอ็กซ์ พี หาได้จากการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำภารกิจก่อนถึงจะมี อี เอ็กซ์ พี เข้ามาให้เราอัพระดับเลเวลนั่นเองเมนูที่สี่นะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนอันนี้แนะนำไปแล้วเนาะทุกคนสามารถทำได้นะครับกระเป๋าตังค์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินสำหรับการถอนเนี่ยเราจะต้องทำการขายเหรียญทุกเหรียญก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนเป็นดอลลาร์นะวิธีการขายก็กดการค้าขายตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็เลือกด้านล่างขวามือนะครับที่คำว่าขายพอเราขายเสร็จนะครับเป็นค่าเงินดอลลาร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามากดที่เมนูถอนนะในการถอนเงินนะครับถอนขั้นต่ำเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สาม บาทไทยเป็นการถอนไปที่ Truemoney Wallet นะในการถอนธนาคารนะครับเราจะต้องมี ศูนย์จุดหก หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับประมาณ ยี่สิบ บาทในการถอนไปที่ธนาคารนะครับต่อมานะครับกดมาที่หน้าแรกแล้วก็กดไปที่ สาม ขีดด้านบนกดมาที่เมนูโค้ดอั่งเปานะคือเมนูนี้กดเข้าไปเลยเดี๋ยวโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ในช่องนะอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรหัสโค้ดอั่งเปานะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดนะครับแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยใครดูไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนได้นะครับจากนั้นก็ค่อยมากรอกในแอปได้เลยผมได้รับในส่วนของคะแนนนะครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหกจุดสามห้า นะก็ให้เราเนี่ยกดกลับไปเช็คดูในบัญชีของเราได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่เหรียญบูนะก็คือเหรียญตัว B นั่นเองกดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีรายการนะครับที่เป็นโค้ดอั่งเปาอยู่นะครับก็จะขึ้นยอดแบบนี้เมื่อเราได้รับแล้วนะครับก็ใครที่กรอกแล้วเนี่ยได้รับเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมนำโค้ดอั่งเปามาแจกเรื่อยๆเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ว่าอยากให้มีแจกอีกนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ